เอาแล้วผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมก็เรามาเจอกัน ในภาคสามนะผมก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมมาอยู่หน้าจอแบบนี้นะครับ ก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะพาเล่นเริ่มเล่นครั้งแรกครับผมมันก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ครับผมก็นี่มีเอ่อถ้าถ้าคนยังไม่เคยเล่นก็จะมีเอ่อรูปบวกรูปบวกทั้งหมดเลยนะครับนะผมก็ ในกรณีนี้ผมจะบอกไว้ก่อนนะว่าเอ่อดูยังไงว่าถึงจะทำภารกิจได้ก็คือมาดูที่ Play Store ครับผม มาดูที่ Play Store ไอ้ถ้าถ้าใครมี App Store ก็ เอ่อถ้าใครเป็น iPhone ก็มาดูที่ เอ่อ App Store ครับผมพิมพ์เข้าไปว่า C C O N นะผมนี่นี่พิมพ์พิมพ์ตามผมเลย C O N S I M แค่นี้แหละนะผมก็มาดูตัวเกมว่า เอ่อตัวเกมของเราถูกต้องหรือเปล่า อันนี้อันนี้คือตัวเสียตังค์นะผมมันจะมีสองตัวใช่ไหมนี่ ก็เลื่อนลงมามันจะมีมันจะมีสองตัว ก็จะมีตัวฟรีกับตัวเสียตังค์ครับผมก็เดี๋ยวกดดูเลยแล้วกันเนาะ นี่ครับผม ก็ตัวนี้ก็คือตัวฟรีครับผมนี่มันจะเขียนคำว่า Lite อยู่ด้านล่างนะผม อันนี้ก็คือตัวฟรีก็คือโหลดไปจะทำภารกิจไม่ได้ครับผมก็ คือทำแต่แรก ๆ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวด้านล่างตัวนี้ครับผมนี่เนี่ยผมตัวด้านล่างตัวนี้จะเป็น มันจะเสียตังค์นะ มันจะเสียตังค์นะตัวนี้นะ ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับผม ก็ภาคสองก็เหมือนกันนี่จะมีตัวฟรีนะครับผมตัวฟรีก็จะเขียนคำว่า Lite นะครับ แล้วก็จะมีตัวเสียตังค์ครับผมนี่ผมอ่าอันนี้ก็เสียตังค์นะประมาณอ่าไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบแปดสิบบาทนะครับ นะครับผม ก็เนี่ยมันมันจะเป็นแบบเนี้ยเออมันจะมันจะเสียตังค์แบบเนี้ยนะครับผมก็คือเราก็ต้องกดซื้อไปนะครับ โอเคนะก็ดูดีๆนะครับถ้าถ้าตัวนี้จะทำภารกิจไม่ได้นะดูดูจากรูปก็รู้นะถ้าเป็นตัวฟรีแบบนี้จะทำภารกิจไม่ได้นะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้จะทำภารกิจได้นะผมก็จะทำแบบเหมือนผมเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่มือใหม่แล้วก็ยังไม่เคยรู้นะ ก็ดูครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็โหลดโหลดตัวนี้มานะครับ ต้องเอ่อเสียเงินซื้อนะ นะครับผมโหลดตัวนี้มานะผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมเลยครับผม ไปนะครับผมก็กดเข้าเกมมามันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวผมจะลบ save ไออันเก่าออกนะก็คือกดค้างครับผม ก็กด delete ไปเลย ลบอันเก่าออกไปเลยนะครับเอ้ยมันจะเป็นอันนี้ อันนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้นะนี่ ก็เอ่อมันจะเป็นรูปบวกแบบนี้ครับผมเราก็กดบวกไปเลย กดบวกไปเลย ปั๊บเราก็เลือกเลือกตัวละครเอาพี่ไหนเอาพี่เอาเอาพี่ดำดีกว่าเนาะพี่ดำ อ่าเลือกพื้นหลังพื้นหลังเอาสีอะไรดีสีเขียว ไอเอาสีฟ้าดีกว่า เออสีแดงนี่แหละนะผมก็โอเค เลือกสองอันแล้วก็กดเลื่อนลงไปครับผมแล้วก็ตั้งชื่อครับผมตั้งชื่อเป็นเอ่อเอาเป็นชื่อผมแล้วกันเนาะ เออ โอเค อันนี้อัน save ที่สองนะผมโอเคแล้วก็คัดลอกไปนะผมคัดลอกไปนะครับโอเคกด done โอเคอันเอ่อชื่อชื่ออันที่สองนะผมชื่ออันที่สองก็เอาชื่อเดิมนี่แหละนะครับโอเค เอาเอาเอา เอาเป็น ที หนึ่งแล้วกันเนาะเออนะครับผมนี่ครับผม นี่ก็ตั้งชื่อทั้งสองอันนะครับผมแล้วก็มาเปิดตัวนี้เออเปิดตัวนี้เพื่อมันจะ save ให้นะผมเพื่อให้มัน save ให้นะแล้วก็ กดไปด้านล่างครับผม อันนี้อันสุดท้ายตั้งเป็นอันที่สองนะอันสุดท้ายตั้งเป็นเป็นอันนี้อันอันนี้ตั้งเป็นเอ่ออันเก้าสิบก็ได้นะผมหรือจะตั้งเป็นอันไหนก็ได้เพราะว่ามันเป็นการเรียกเก็บเงินนะโอเคอันนี้ก็ตามนี้ครับผมแล้วก็กดเลื่อนลงไป แล้วก็ สตาร์ทเกมครับผมนะครับผมโอ้ยมาแล้วภาคสาม ที่รอคอยครับผม โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับสวัสดีครับโอ้โห ภาคสามที่รอคอยนี่ผมกลับมาเล่นภาคสามแล้วนะครับทุกคนครับภาคสองก็ไม่ได้เข้าไปอีกเลยนะ นี่แทนแทนนะครับผมมีเสียงเกมหรือเปล่าเนี่ยผมกลัวไม่มีเสียงเกมซะเหลือเกิน แทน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  แทนแทนแทนนู่นรถเราอยู่จอดตรงโน้นนะผม แทนแทนแทนโอ้โห กลับมาสู่พื้นที่เดิมของเรานะผมในภาคสามนะครับ ที่น่าสนุกว่ะโอเคก็ติ๊ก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 ไปครับผม โอเคแล้วผมขอปรับตั้งค่านิดนึงนะผมก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งสอนอย่าเพิ่งสอน ขอปรับตั้งค่านิดนึง music อ่ออ่อ music เพลงผมปิดอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็เสียง เสียงตัวไหนวะเสียง อ๋อ เสียงเสียงน่าจะตัวนี้มั้ง เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เสียงตัวนี้หรือเปล่าวะ เออผมขอปรับกลางๆไว้ก่อนนะทุกคนนะ ผมไม่แน่ใจว่ะผมขอปรับกลางๆไว้ก่อนนะครับโอเคนะทุกคนนะ อ๋ออ๋อไอตัวนี้มันตัวหนังสือนี่วะตัวนี้ตัวหนังสือผมไม่เกี่ยวอันนี้อันนี้น่าจะเป็นเสียงนะผมโอเคผมขอปรับกลางๆไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาแก้ไขกันใหม่นะ อ๋อก็ภาพก็ปรับสุดไว้เรียบร้อยแล้วผมโอเค ไปครับผมเดี๋ยวเราลุยงานแรกอะไรผมอ่าอันดับแรกเราต้องโง่ก่อนนะผม คือเขาบอกให้กดเดินหน้าผมเราต้องโง่ก่อนนะเราก็ต้องโง่กดตามเขาไปครับผม โง่ไปก็บอกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช่ไหมอีกเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาก็คันเร่งก็กดไปเรื่อยๆครับผม คันเร่งก็ยังกดอยู่นะก็ให้กดไปเรื่อยๆก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผม ป้าแล้วก็ให้จอดบริเวณนี้ผมก็มาถึงจุดนี้ก็เบรกครับผมกดเบรกอีกโอเคเห็นไหมมันก็จะกดให้ครับผม ก็แผนที่สามารถติ๊กออกติ๊กเข้าได้นะถ้ามันเอ่อเกะกะสายตานะผม <laughs> ก็ติ๊กออกติ๊กเข้าก็ได้นะ อ๋อก็อันนี้ก็ติ๊ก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 ไปนะโอเคทีนี้เขาบอกให้กดเอ่อ จี พี เอส ค้างครับผมก็กดค้างไป ให้ mark ที่บ้านนะผม mark ที่บ้านนะโอเค mark ที่บ้านนะครับแล้วก็กดรูปโลกย้อนกลับนี่ ก็ผมสอนไปหลายครั้งแล้วแหละ <laughs> สอนไปหลายครั้งแล้วนะผม เอ่อมันให้กดมาดูไอ้ตรงนี้นะผมก็ไม่เป็นไรทีนี้มันบอกว่าให้เปิดไฟครับผมอากาศมืดแล้วบรรยากาศมืดแล้วผมให้เปิดไฟนะผมนี่มันก็จะสอนอยู่นะเปิดเปิดไฟเปี้ยงไป โอเคทีนี้เราก็วิ่งตาม checkpoint ไปเลยครับผมเออไม่ไม่ไม่ใช่ checkpoint ดิมันไม่มี checkpoint เนาะมันเออนี่ไง checkpoint เออไปไปวิ่งตาม checkpoint ไปเลยครับผมมืออ่ากดกดข้ามไม่ได้นะ ก็เออเบรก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 พยายามจะชนเขานะเดี๋ยวชนเขามันจะเสียตังค์นะผมอ่าถ้า จี พี เอส เกะกะเราก็กดออกได้ผมนี่เกะกะกดออกได้ ภาคสามมันดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันทำปุ่มเล็กได้นี่แหละ <laughs> โอเคไปผมซิ่งไปเลยครับผมซิ่งไปเลย อีซิ่งไปเลยอย่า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 ดีบดิโอ้โห เสียงเกมดังไปหรือเปล่าถ้าถ้าดังไปก็ขออภัยทุกคนกันด้วยผมกลัว มันไม่ได้ยินว่ะ อ่า อันนี้เสียงเพลงมีเสียงเพลงแล้วก็เสียงเกมแล้วก็ อ่า ไม่รู้จำจำไม่ได้ผมจำไม่ได้ป่ะ ผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะครับโอเคมาขอเอากลางๆไว้ก่อนแล้วกันเนาะเออทุกอย่างเอากลางๆไว้ก่อนมันจะพอดีนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราขี่รถไปที่บ้านกันเลยนะครับอืมขี่ตาม checkpoint ไปเรื่อยๆเลยนะขี่ตาม checkpoint ไปเรื่อยๆเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมเออเออมันมีมุมมองนี้มันมีมุมมองบุคคลที่หนึ่งนี่ไง มองบุคคลที่หนึ่งครับผมสำหรับภาคสามนะครับเออเราก็ดูมุมมองนี้ก็ได้นะถ้าไม่ถนัดมุมมองด้านนอกนะแต่ว่าผมไปเล่นภาคสองมาตั้งนาน <laughs> ผมกลัวผมถนัดอยู่เออ โอเคครับผมแล้วก็กดตัวนี้ครับผมตัวรูปงานแล้วก็กดเอ่อ select ใช่ไหม โอเคกดไปเลย อือแล้วก็จอดตรงบริเวณเอ่อนี้ครับผมจอดตรงบริเวณที่เขากำหนดให้เนี่ยตรงในกรอบเนี่ย ป๊าบโอเคถ้าถ้าถ้ามันถ้าจอดไม่ตรงมันก็จะไม่ได้นะอันนี้คือบ้านของเราครับผมนี่เข้า cutscene แล้วอันนี้คือบ้านหลังแรกของเรานะ บ้านหลังแรกของเรานะผมสวัสดีครับนี่คือบ้านหลังแรกนะครับผม บ้านหลังแรกของเรานะครับนี่ โอ้โหสวยงามสวยงามสวยงาม นะครับผมแหม อ๋อเดี๋ยวผมผมแปลกใจว่าอันนี้น่าจะเป็นเสียงเกมนะอ๋อ อ๋อโอเคผมเอาขึ้นให้สักนิดนึง <laughs> โอเคครับผมเอ่อทีนี้ภารกิจเอ่อถ้าหลอดสีเขียวเต็มตรงนี้ก็คือภารกิจมันเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเอ่อ ถ้าอะไรล่ะไอ้สีเขียวด้านในวงกลมด้านในมันเต็มก็แสดงว่าภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ โอ้ไม่รู้จะอธิบายยังไง <laughs> ครับผมอ๋ออันนี้ก็อ๋อมันบอกให้ซ่อมหลังคาครับผมมันบอกให้ซ่อมหลังคานะ นะครับผมบอกให้ซ่อมหลังคานะครับ อ๋อทีนี้เราก็จะเอ่อซ่อมหลังคากันนะครับ อ๋อมันโอ้โหรีบสั่งหน่อยพี่รีบสั่งหน่อย <laughs> รีบสั่งหน่อยโอเค นี่ผมอ๋อมันบอกว่า คุณต้องขี่รถมาตรงนี้นะวิบโดรนก็บินมาผมโดรนก็บินมา โอเคตรงมาจอดบริเวณตรงนี้นะนะผมโอเคแล้วเราก็จะขี่ไปเลยครับผม อู้หูโอ้ภาพสวยจังเลยภาพสวยจังเลยไปเล่นภาคสองมาโอ้โหภาพ ภาพมันจะอะไรล่ะ อ่าภาคสองภาพมันจะออกเหลืองๆนะครับ โอ้โหโอเคเรียบร้อยครับผม ทีนี้ก็กางเคนครับผมออกนี่มันก็จะมีสอนอยู่นะครับ กางเคนออกครับผม นะครับก็ต้องเล่นตัวเสียตังค์เท่านั้นนะเล่นตัวฟรีไม่มีครับผมเล่นตัวฟรีไม่ได้นะเอ่อตัวฟรีมันจะทำภารกิจได้แค่นิดเดียวนะครับ โอเค โอเคนี่ผมก็ฝึกเขาบอกว่าให้ฝึกขับนะผมฝึกขับไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าลูกพี่ อ๋อมันบอกว่าให้มายกตัวนี้ขึ้นครับผม เดี๋ยวเราก็ใช้ความสามารถตัวเองเลยนะบังคับตัวเองเลยบังคับเองเลยนะครับผมนี่ อ๋อบังคับเองเลยอันนี้ผมบังคับเซียนแล้วไงอ่าแล้วก็สามารถเปลี่ยนมุมมองได้ครับผม สามารถเปลี่ยนมุมมองได้นะครับปึ๊บโอเคเราก็ยืดหดอ๋อนี่มึงเพิ่งจะสอนเหรอ เพิ่งจะสอนเหรอครับขนาดนี้ละ เออหดกลับมาโอเคแล้วก็กดอ่ากดตรงตะขอตรงกลางจอนะครับ นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอันนะผมยกอีกหนึ่งอันนะครับขึ้นรถเลยปั๊บปั๊บนี่ครับผมเรียบร้อยครับทุกคน สบายใจเฉิมครับผมยืดกลับมาปึ๊บยืดหดกลับมาโอเคแล้วก็วางไปครับผมปั้งเรียบร้อย นะครับรอคำสั่งมันก่อนนะรอคำสั่งมันก่อนอย่าเพิ่งเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก่งนะแรกๆเราต้องโง่ก่อนนะผม ถึงเราจะฉลาดแค่ไหนเราต้องโง่ก่อนโอเคใช่ไหมเรามันบอกให้ให้ reset ครับผม อ๋อให้ล็อกก่อนครับผมให้ล็อกก่อนนะอันข้างนี้อันนี้นะผมให้ล็อกก่อน ปิดประตูครับผมนี่ครับผมเราก็อ๋อ อ๋อมันบอกว่าอ๋อมันบอกให้ให้เอาไอ้ตัวนี้ลงก่อนนะผม อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมทำทำตามคำสั่งมันก่อนนะมันบอกว่าให้เอาตัวนี้ลงก่อนนะครับ ปื้นบอกให้เอาตัวนี้ลงปึ๊บปั๊บอ้าวผมลงแล้วไงพี่เอา เออเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ลืมปิดไฟไฟโอเค ปึ๊บโอเคเอ่อที่จริงมันก็ต้องให้กด reset ตัวนี้แหละนะครับมันบอกไปแค่นั้นแหละเออ <laughs> ที่จริงก็กด reset นะผม โอเคทีนี้ก็เก็บเคนครับผมก็ด้านบนนะครับโอเคเรียบร้อยครับผมรอคำสั่งมันก่อนนะรอคำสั่งมันก่อน รอคำสั่งมันก่อนนะผมรอคำสั่งมันก่อนนิดนึง โอเค อย่าเพิ่งไปไหนนะ รอคำสั่งมันก่อนนี่ครับผมคำสั่งมันบอกว่าให้ขี่รถมาตรงนี้ อ๋อเราอัดได้กี่นาทีแล้วไหนดูดิ อ๋อสิบสองนาทีแล้วอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยว อ๋อผมจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาทำต่อนะครับผมเพราะว่าผมอัดต่อไม่ไหวนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะใส่เป็น playlist ให้นะครับผมใส่เป็น playlist ให้ แล้วก็เดี๋ยวไปตามดูกันเอานะครับดูมุมตัว i ด้านบนก็ได้นะผมโอเค ถ้าถ้าถ้าไม่ลืมนะ เดี๋ยวจะใส่ให้ <laughs> เอาเอานะผมโอเคผมจะเจอคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคนนะผมไปแล้วครับผม